บ้านก็ต้องผ่อน รถก็ต้องจ่าย มือถือก็ยังต้องผ่อนอีกหลายเดือนเลย รวมแล้วเดือนหนึ่งจ่ายหนี้เยอะหลายก้อน บางบัตรเลือกจ่ายขั้นต่ำจนเงินต้นไม่ลดสักที แถมยังต้องคอยจำวันครบกำหนดหลายวันชีวิตวุ่นวายไปหมด ใครที่กำลังเจอสถานการณ์แบบนี้การรวมหนี้คืออีกหนึ่งทางออกที่ช่วยได้ค่ะ เพราะการเอาหนี้จากหลาย ๆ ที่มารวมไว้ในที่เดียว จะช่วยทำให้ง่ายขึ้นแบบนี้ ดอกเบี้ยถูกลง ยอดผ่อนต่อเดือนลดลง ระยะเวลาในการผ่อนนานขึ้นค่ะ และที่สำคัญวางแผนการเงินได้ง่ายขึ้น จ่ายทีเดียวรู้ยอดชัดไม่ต้องปวดหัวทุกสิ้นเดือน คุณสามารถรวมภาระหนี้ไว้ได้ที่สินเชื่อกรุงไทยใจป้ำจากธนาคารกรุงไทยค่ะ สมัครง่ายไม่ต้องใช้คนค้ำอนุมัติไวใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และผ่อนได้นานสูงสุดถึง หกสิบ เดือนเลย สมมุติคุณเป็นพนักงานมีรายได้ประจำ คุณกู้ ห้าหมื่น บาทเลือกผ่อนนาน หกสิบ เดือน คุณจะผ่อนแค่เดือนละ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นเอง อัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ต่อปีค่ะ และที่สำคัญกู้มากกู้น้อยดอกเบี้ยเท่ากันนะคะ บริหารค่าใช้จ่ายได้สบายขึ้น สมัครง่ายๆผ่านแอปเป่าตังหรือแอปกรุงไทย Next ได้เลยค่ะ ถ้าคุณมีหนี้หลายก้อนและอยากจัดการให้ชีวิตสบายขึ้น สินเชื่อกรุงไทยใจป้ำเป็นทางเลือกที่ถูกกฎหมาย ปลอดภัยและเข้าใจคนมีภาระค่ะ แต่อย่าลืมกู้เท่าที่จำเป็นและชำระไหวนะคะ